ผู้ตัดสินคู่นี้ก็อาจารย์สุทินเหมืองประเสริฐนะครับอาจารย์มงคลศรีมันตะ เรียบเรียบมาครับ จ่ายไม่ทะลุช่องโดนตัดได้แล้วแตะแล้วก็วางมาหน้าประตูครับ ถ้าสับลูกนี้ผู้รักษาประตูไปกันไว้แต่หาช่องยิง เริ่มกันใหม่ครับตอนนี้ ทางโดนม่วงได้ครับโดนม่วง หลบได้ไหมครับหลบสองทะลุมา ให้กับวสินจริงครับลูกนี้ไปตรงตัวผู้รักษาประตู วสินอุ่นอาสานะเต็มข้อเลย แต่ไปตรงตัวผู้รักษาประตูรับไปได้ครับเปิดยาวขึ้นมา ป่าอยู่ที่วสิน คือไปให้ไพศาลครับ ขึ้นหลังให้พานุพงศ์ ผู้รักษาประตูครับฉีกออกไปทางขวา ไหลมาให้เพชรดำ เพชรดำมองแล้ว ให้กับวสินครับคืนให้เพชรดำ ออกมาที่ไพศาล ไพศาลให้อาภิสิทธิ์อาภิสิทธิ์มองแล้วใจเรียบเรียบแทงลูกนี้ขึ้นไปข้างหน้าไม่สะดุดขา เออ
เป็นกำลังใจให้ทุกทีมนะคะ นายกแพนต้า นายกแพนต้าเป็นขอเป็นกำลังใจทุกทีมนะคะทั้งคณะผู้บริหาร
อภิรัตน์นะครับพลก้านะ ถอยหลังไป เปิดขึ้นมาครับ ตาหลวงได้ ตาหลวงครับตัดบอลได้บ้างแล้ว ก็โดนสกัดออกครับไพศาล